โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม Ride สอง หรือว่า Ride ทู แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาเล่นคันนี้ฮะ VR6 Black Edition มันคือรถยี่ห้ออะไรวะ ยี่ห้อ HOREX เหรอผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่นะฮะรถคันนี้นี่หกสูบฮะดู <laughs> รถหกสูบครับ เน้นแบบเครื่องแรงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ดูจากทรงแล้วไม่เน้นเร็วนะ เพราะว่ารถมันเป็นทรง naked ได้เปล่า นั่นไง รถเป็นทรง naked นี่เราจะเล่นคันนี้ แต่ว่าอ้าวเดี๋ยวสิ ไปแต่งสักหน่อยครับ แต่งเครื่องให้มันแรงนะฮะ Yes sir ให้มันแรงขึ้นไป เราแต่งทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าเรามีตังค์ ตังค์ไม่พอแล้วก็ เราก็เสกตังค์มาซะเลยนะ <laughs> น้ำมันเครื่องยังไม่ต้องใส่ยังไม่ได้วิ่งเลยนะ รถนี่ยังใหม่อยู่เลยครับ เปลี่ยนโซ่ฮะ โซ่เดิมไม่ดีครับ เฟืองเกียร์นี่ใส่ๆไปเถอะนะ รวย <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกกล่องไฟหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์สักทีครับ อ่าสีขาวนี่แจมแจมแจม รถสีดำ สายไอ้นี้สีขาวเออเขาท่า เอาเป็นสีส้มดีไหม โอ้โหมันส้มไปอ่ะ รถเรามันส้มนิดเดียวไง งั้นก็เด่นไปไงสีแดงก็อืมเอาสีดำดีกว่า เราไม่ชอบเน้นหวือหวาครับ ถ้าหวือหวาไปมันจะไม่ดีนะฮะ โอเค ดูซิมีสีให้เปลี่ยนไหมไม่มีว่ะ นี่เอากระจกออกโอ้โห เอากระจกออกแล้วโคตรเท่ จริงๆเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วเราเปลี่ยนกระจก เอออย่างนี้ดีกว่าว่ะ ดูเข้าท่ากว่าครับ นี่เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง จะเอากระจกกลมก็มันจะโบราณไปว่ะ นี่ทำเป็นตูดมดเลย เจ๋งเจ๋งครับ อันนี้เปลี่ยนสีด้วยว่ะ อ๋อสีสีนี้ดีกว่า เบรก สีส้มแล้วกันนะเราเน้นเป็นดำส้มครับวันนี้ ผมชอบแบบนี้นะใครที่ไม่ชอบก็แล้วแต่นะ ความชอบของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความคิดตัวเองเป็นหลักนะครับ อ่า คือมันเลือกไม่ได้อะ อันนี้มันดีสุดแล้วไง ล้อส้ม หรือจะเอาล้อทองดีวะ ล้อส้มมันดูเล็กซิ่งไว้เอาล้อทองดีกว่า นี่ โอ้ แค่นี้พอละนะ เรียบร้อยครับรถเรา เป็น Naked ห้าร้อยสี่สิบหก พี พี ฮะ เราไป Quick Mode เลย ไปลองวิ่งดูว่ามันจะเจ๋วแหววแค่ไหนนะครับผม ไปวิ่งที่มาเก๊าแล้วกันไป Brake Option Realistic เลยเหรอ อ้าวอ้าวอ้าวถ้าสู้ไม่ไหวก็แล้วแต่นะ ช่วงนี้ฝีมือตกไปเยอะครับ ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไปติด Battleground ครับผมนะ ติด Battleground อย่างหนักหน่วงเลย แล้วก็ไปติด อาร์ โอ วี แล้วตอนเนี้ย คือพูดง่ายๆซื้อโทรศัพท์ใหม่ เล่นแต่ อาร์ โอ วี เลย <laughs> เออ นะ ก็เป็นงั้นไปนะครับ ผมจะเซตเกียร์สักอันนี้นิดหน่อย เพราะว่ามันมี top speed อยู่ไง โอเค เฮ้ย มีคนขับรถเหมือนเรา น่าจะลูกทีมเรานั่นแหละ มาเลยพวก โอ้ย รถหกสูบครับ เสียงนี่แบบ โอ้โห แน่นอนนะ หนักหน่วงมาก โอ้โห ไม่ได้สังเกตท่อเลยว่าท่อออกยังไง ไป ยาวไป โอ้ย เจ๋งว่ะ ชอบเสียงอะ เสียงนี้โอเคเลยครับ ชอบ ถ้ามาวิ่งในไทยนี่แบบ ถ้าจะลั่น ลั่นตลาดนะครับ นะฮะ อุ้ยชุกกระโดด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 พลาดเมื่อกี้ เขาคงพลาดแล้วแบบไปเกี่ยวเอาอะไรไม่รู้เมื่อกี้นะฮะ ไปเลย ไปเลย สไตล์การขับของใครของมันนะครับ ผมชอบแนวนี้มากกว่า มันก็ไม่ทำให้เร็วขึ้นหรอก แต่ว่ามัน มันเข้าโค้งมันดิ ถ้าไปเจอฝรั่งเล่นฝรั่งจะไม่เล่นอย่างนี้ว่ะ ไปครับ ผมไม่เห็นคนญี่ปุ่นคนนึงเล่นแบบ เขาเล่นแบบเทพมากนะ คือเขาเชนเกียร์นี่ล้อหลังไม่เคยปัดนะ ผมเชนเกียร์ทีไรนี่แบบล้อหลังปัดตลอด อืมไปเลยอย่าไป แวบ แหมชอบด่านมาเก๊าตรงนี้แหละ โค้งมันแคบดีว่ะ <laughs> แต่เอารถคันใหญ่ๆมานี่มันจะเป็นอุปสรรคในการเลี้ยวโค้งมากเลยครับ แหมชอบเสียงอะ หุ้ยโคตรเท่อะ โอ้โหจอแบบหรูมากครับ อุ้ย ทางวัดรอบวัดความเร็วนี่แบบหรูมากอะ คือมันเหมือนเป็นจอ มันเหมือนเป็นจอแบบทั้งจอเลยไว้แบบ โอ้โหใช่เลยว่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ ไปแล้วครับสองร้อยกว่าเลยฮะ อู้ ผมว่าคันนี้ต้องแพงแน่เลยว่ะ ถ้าในชีวิตจริงอะนะ โอ้ เสียงนี่สุดยอดอะ เร่งบ่อยไม่ได้ครับ เดี๋ยวหลุดโค้งฮะ ไปกันเลย โอ้เย็ดเข้ มันไม่ค่อยถนัดนะ เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ย แต่ก็พอได้อยู่ครับ เกือบหลุดโค้งเลยไหมล่ะ โอ้ยนั่นไงโอ้ไม่อยากให้รถเป็นรอยอ่ะ ไม่อยากให้รถเป็นรอยอ่ะ ขอกดสักทีเถอะ ไปครับ ยาวไปฮะ โอ้ยชอบแบบ ชอบหน้าปัดมันนะแบบ โอ้โห ใช่เลยอ่ะ หรูมากฮะ นี่ดูดูหน้าปัด ทั้งความเร็วทั้งวัดรอบแบบ มันเหมือนเป็นจอทั้งจอเลยครับ โอ้สุดยอดว่ะ แวบ หกสูบครับ รับรองว่าแรงแน่นอน อุ้ย <laughs> โอ้ย เลี้ยวโค้งยังไงวะเนี่ย โคตรฮาเลย โอ้ย บิดนิดเดียวเองอะ โอ้ ถึงกับปัดเลยครับ รถแม่งแรงจริง ปิดปาดปิดปาด โอ้ย แหกโค้งมาเร็ว นี่เกียร์สี่ก็ยังพอยกได้ฮะ แต่ว่า มันเหมือนทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าเยอะมากแล้วรถคันนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยผมขับไม่ได้จริงจังนะมันทำไม realistic bot ตามมันไม่ทันวะ สงสัยรถผมมันแรงครับ ยกล้อเข้าเส้นชัยไปเลย โอ้ยเจ๋งเจ๋งใช้ได้ โอเคเลยว่ะคันนี้นะ ดูจากทรงแล้วเหมือนเป็นรถหรูมาก อย่างกับเอาเครื่องไอ้นั้นมาใส่แหละ เครื่องฮาร์เลย์อะ โอ้โหสุดยอด หลายคนอาจสงสัยว่าเสียงเพลงในเกมหายไปไหน ผม ผมปิดไปนะ <laughs> ผมปิดไปเพราะว่ารำคาญตอนอันนี้ด้วยนะ เออ ถ้าเราเลือก เลือก track เป็น track นี้แล้วมัน อ๋อ สตาร์ทไม่ได้ โอเค เข้าใจแล้ว มาเอาสนามไหนดี ซูโก้ เอ้ย สนามนี้ก็สวยนะ ไปไป สนามนี้สวยครับ เนี่ยสังเกตที่ท่อนะด้านขวาสามท่อนะครับ จะออกมาข้างหลังว่ะ ออก อ๋อ สาม สาม สามท่อ สามสูบนี่ก็มารวมเป็นท่อเดียวฮะ แล้วก็ออกทางขวา ส่วนทางซ้ายนี่ก็สามสูบ สามท่อ แล้วก็มารวมกันเป็นท่อเดียวฮะ แล้วก็ออกมาอีกท่อนึง จนเหลือสอง สองท่อนะครับ เป็นท่อคู่อย่างนี้นะฮะ อาร์มหลังก็เป็นอาร์มเดี่ยวนะครับ ใช้ได้ โอ้ย คือรถรถมันหรูไปไหนเนี่ย นะ มันดูแบบทรงแปลกๆดีว่ะ <laughs> เคย เคยเห็นปืน ปืนพกแบบ แบบอันเล็กไหม มันเหมือนกันเลยครับ กับรถคันนี้เนี่ย โอ้ สุดยอด ชอบตรงนี้แหละ ตรง ไอ้หน้าปัดมันเนี่ย ชอบอย่างเดียวเลย คือตรง ตรงหน้าปัดนี่แหละ สวยดีฮะ มันสวยดี นี่ฟังเสียงซะก่อน แต่ไม่เข้าใจว่ามันจะเอาไอ้สติกเกอร์ไปติดตรง ตรงไฟทำไมวะ เวลาขับตอนคืน สติกเกอร์มันก็บังไฟดีวะ ว่าไหม ไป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 เขาออกตัวกันแล้ว เรามัวแต่คุย ไปอย่าไป ขอแซงหน่อยน้อง อุ้ย พันเหนียวเปล่าวะ พันเหนียวเปล่าวะ โอ้ โดนจนได้ ผมหักเลี้ยวไม่ทันนะเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้แหละ โอเค รอพี่หน่อย พี่ใช้สอยอย่างประหยัด อ่า รถแรงเหรอ ได้ข่าวว่ารถแรงเหรอ เดี๋ยวเจอหกสูบพี่หน่อยน้อง นี่ เจอหกสูบพี่หน่อย อึ้งอะสิ อึ้งทึ่งเสียวอะสิ เจอหกสูบพี่ไปอ่ะ โอ้ หกสูบพี่คว่ำเลยเห็นไหม มัวแต่คุยเห็นไหม คุยโม้อวด แวบ ไหนที่หนึ่งอยู่ไหนวะ ได้ข่าวว่ารถแรงเหรอ เดี๋ยวจะตามไม่ทันคอยดูนะ ว้าว จะแหกโค้ง อุ้ย โอ้ รถผมกระโดดเลยว่ะเมื่อกี้ นี่เบียดแม่งเลย รถเราทั้งใหญ่ครับ ทั้งหนัก ไม่รู้หนักหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้ดูน้ำหนักรถเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่ แต่เรื่องความแรงนี่แรงสุดๆนะ ไปกันเลย อย่าไป อย่าไป โอ้ย ยังไม่ชินนะกับการ เบรกแรงๆ จริงๆวิธีเบรกมันมีหลายวิธีนะครับ แล้วก็ มีเคล็ดลับในการเบรกเยอะนะฮะ แต่ผมก็ลืมๆไปหมดแล้ว เขาสอนผมมาผมก็ลืมไปหมด โอ้ย มาเบียดกันได้ไง นี่เจอเบียดคืน เจอเบียดคืน <laughs> โอ้ my god ไอ้รถแรงอ่ะพวกมึงเนี่ย เราจะแซงให้หมดเลย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ รู้สึกว่าที่หนึ่งจะไปไกลมากแล้วนะครับ แหมไม่ล้มแล้วไม่ล้มแล้วเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว ที่หนึ่งมันหายหัวไปแล้วครับ คงจะไปไกลแล้วแหละ โอ้โหได้แค่ที่สี่ว่ะตามไม่ทัน อย่างว่าเราออกตัวตัวช้าด้วยแหละ ตามไม่ทันจริง เอ้ยเบียดเฮ้ยไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยได้ที่สี่ก็ยังดี แน่นอนครับแน่นอนเดี๋ยวเราไปลองรถเล่นกันดีกว่าครับคราวนี้ มาไปลองรถเล่นกัน อ่ะคราวนี้ผมจะไม่แข่งนะครับนี่เครื่อง วี หก ฮะ แรงสุดๆนะฮะ อ่ะหลบรถเขาก่อนหลบรถเขาก่อน แหมเบิร์นยางเล่นเบิร์นเบิร์นยางเล่น โอ้ย อู้จะก็โอ้ยเดี๋ยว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 รถเป็นรอยเดี๋ยวรถเป็นรอย อือสุดยอด โอ้ย โอ้ยแรงอะแรงอะ นี่นี่รถแรงรถแรง โอ้โหเกียร์สองนี่ยกยกสบายครับ แจ๋วแจ๋วเนี่ยผมผมที่ผมชอบมากก็คือตรงนี้แหละครับ ตรงหน้าปัดเนี่ย เฮ้ยเข็มมาถึงสามร้อยเลยนะ เดี๋ยวผมว่าเอารถไปลอง top speed ดูก่อนนะครับ ซิวจะได้เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยเข็มมาถึงสามร้อยว่ะผมคิดว่ามันน่าจะถึงนะ ตามตูเรียลครับตามตูเรียล ตามตูเรียลไป International จริงๆน่าจะเอาไปเบิกลิงนะครับแล้วก็ ไป reverse แต่เกมนี้มันไม่มี reverse อ่ะมันต้องวิ่งเองหมดเลยนะครับ นั่นแหละคือประเด็น อ่ะเอาสุดเลยก็ได้ อาจจะขึ้นช้าหน่อยแต่ว่า น่าจะสุดพอดีแหละมั้ง โอ้แค่นี้ก็สองร้อยไปแล้วครับ แค่นี้ก็สองร้อยแล้วนะ วู้ เป็นอะไรกับฟุตบาทไม่รู้ครับเล่นด่านนี้ทีไรขึ้นทุกที ไปไปลองรถกันดีกว่า เทคนิคการ change เกียร์อย่าไป change เกียร์หนึ่งนะครับ พยายาม change ที่เกียร์สอง เชียนแบบปั๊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 บมาเกียร์สองเลย เดี๋ยวทำให้ดู ปั๊บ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 มาเกียร์สองครับ แล้วค่อยหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวรถปัด เอาละฮะมาดู top speed กันครับว่า จะได้เท่าไหร่นะฮะ ไปแล้วรถหกสูบครับ โอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเกียร์หกตรงนี้เลยเหรอ สงสัยจะไม่ถึงสามร้อยฮะ เริ่มดันในตรงนี้แล้วอะ สองร้อยหกสิบห้าครับ เจ็ดละหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบไหมเจ็ดสิบแล้ว เจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดเอ็ดสองเจ็ดสอง เจ็ดสามไหวไหมเจ็ดสามแล้วเจ็ดสี่ไหวปะ ไหวปะเจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผม เจ็ดสิบห้าไหวไหมเลขสวยๆหน่อยเลขสวยๆสองร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดห้าเจ็ดห้า สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่คือเต็มที่แล้วนะฮะ เต็มที่แบบสุดๆแล้วครับสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้แน่นอน โอเคครับคันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่เน้นเร็วนะฮะก็ทรง naked ก็อย่างที่บอกฮะ ไม่ขับมันๆมากกว่า เย้ เดี๋ยวจะลองยกล้อยาวๆดูนะครับ ไอ้ยกก็จะเฮ้ยรถรถเป็นรอยหมด นี่ยกล้อยาวๆ ไม่ได้ว่าลงก่อน เป็นเกียร์สามแล้วกัน เย้ ยาวไป รู้สึกว่ารถจะยังแรงไม่พอนะครับ เกียร์สี่ไม่ขึ้นแล้วอะ โอเคพอได้ ก็พอได้อยู่นะ หกสูบก็จริงแต่ว่าอุ้ย หกสูบก็จริงนะแต่ว่ายังแรงสู้รถคันอื่นไม่ได้นะครับ อาจจะติดปัญหาเรื่อง ซี ซี ด้วยครับแล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักของรถนะครับ โอ้ยยกล้อไม่เก่งกว่าเราเนี่ย อืมก็พอได้อยู่นะ นี่โหหันหลังยกล้อ นี่นี่นี่เอ้ย ล้อครับ เกียร์สี่ก็พอพอยกได้นะ จากนั้นก็เริ่มตันแล้ว นี่ยกล้อหลังครับ ยกล้อหลังครับแวบ โอ้ได้แค่นี้นะ เดี๋ยวเราลองมาขับแบบรอบต่ำๆดูบ้าง เอาตัวเกียร์สองไป โอ้โห รอบต่ำๆนี่เสียงเพราะมากครับ อันนี้ไว้ขี่ไปซื้อกับข้าวให้แม่ นี่อันนี้ก็จะประมาณขี่ไปซื้อกับข้าวครับนะเขตชุมชนนะครับ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อ่าแล้วพอเข้าแบบ ทางแบบว่าถนนใหญ่ก็เกียร์สองแล้วก็บิด โอ้โห เอาง่ายๆตำรวจก็ไม่อยากตามนะครับ นะ คือตำรวจไปรอที่บ้านเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องตามหรอกตามไม่ทันนะครับ เฮ้ยลูกชายมึงอะขับรถซิ่งจังเลยนะรู้เปล่าอะไรประมาณนี้นะ สมัยนี้ไม่มีครับขับรถตามจับนะฮะไม่มีครับประเทศไทยไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ตามไปที่บ้านอย่างเดียวครับ ประมาณว่าเฮ้ยลูกมึงอะขับเวฟร้อยเนี่ยกูจำได้ ไปโรงพักกันหน่อยเนี่ย อะไรประมาณนั้นครับ นี่ตำรวจเขาไม่ตามจับแล้วมันไม่คุ้มค่าน้ำมัน เสี่ยงรถล้มอีกนะ นี่ดิฟดิฟดิฟโอ้โห ไม่อยากให้รถเป็นรอยอ่ะกดดีกว่า โอ้โห ก็ไม่อยากให้รถเป็นรอยนะก็ยังคว่ำอยู่ โอเคครับวันนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปครับ ไอ้ที่ทำคลิปนี้ไม่ได้ต้องการ ยอดอะไรมากมายครับต้องการยอดคอมเมนต์มากกว่านะครับ คุยกันจะได้ไม่เหงานะ โอเคไปเราเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ครับ บ๊ายบาย แหมคนดูตบมือครับ burn ยางให้ดูหน่อยเร็ว ไอ้คนดูตบมือให้อย่างงี้ burn ยางเลยครับโอ้โห ชอบไหมพี่อย่างเงี้ย เอ้ยเอาเนี่ย เอ้ย โหเกียร์หกด้านนะแต่ว่าล้อไม่หมุนนะ <laughs> เกียร์หกด้านนะแต่ล้อล้อไม่หมุนว่ะ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็ไม่หมุนละ อ่าเรียบร้อยครับ ต้องถอยหลังอย่างเดียวอะ โอ้ย <laughs> ล้มจนได้กู โอเคครับไปเจอคลิปหน้าผม see you again ครับ